พิมพ์ชี้แจงไปเมื่อวานแล้วนะคะ ว่าพิมพ์ไม่อยากเป็นเครื่องมือทางการเมืองของใคร สืบเนื่องจากไลฟ์สดเมื่อวานนะคะ หากพิมพ์พูดพูดจาพาดพิงถึงลุงโทนี่นะคะ ดรทักษิณชินวัตรนะคะ ด้วยถ้อยคำที่ขาดสตินะคะทำให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเกิดความเข้าใจผิด แล้วก็เกิดความไม่สบายใจ จนกระทั่งสื่อเอาไปตีแผ่กันเยอะใหญ่โตนะคะ พิมพ์ก็พูดแบบเด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะ พูดในฐานะที่เด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะ พิมพ์กราบขอโทษนะคะ พิมพ์กราบขอโทษลุงโทนี่นะคะ ดรทักษิณชินวัตรพิมพ์กราบขอโทษนะคะ อันดับที่สองก็คือพิมพ์กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่พูดจาไม่น่ารักนะคะ แล้วก็พูดจาปากไวนะคะ พิมพ์สัญญาว่าพิมพ์จะคิดให้เยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็จะไตร่ตรองนะคะ ให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กที่น่ารักกับผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ จากการที่พิมพ์บอกไปแล้ว ว่าพิมพ์เนี่ย ไม่ต้องการไม่ประสงค์ ที่จะต้องเอาชื่อดิฉันไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง บ้านเราประชาธิปไตยใช่ไหมคะ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันพูดได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าดิฉันอยู่ที่ประชาธิปไตยใช่ไหมคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอสอสอท่านที่สอบตก ชมดิฉันว่า คุณพิมรี่พายกล้าหาญที่จะบอกคุณทักษิณแบบตรงๆ ดิฉันจะกล้าหาญ ให้ท่านดูค่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือท่านเรียนมาเป็นหมอ แต่แก่ไปเป็นคะ ท่านเรียน ท่านเลียดิฉันเก่งมาก ถ้าดิฉันกล้าหาญอย่างที่ปากท่านพูดจริง ทำไมตอนที่ดิฉันทำโซลาร์เซลล์ ดิฉันขุดบ่อบาดาล ดิฉันติดไฟคลองเตย ดิฉันทำเตียงสนาม ทำไมท่านไม่ชมว่าดิฉันกล้าหาญบ้างล่ะคะ ท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ ว่าท่านแบกสังขารวัยชราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ สามร้อย กิโลเมตร ด้วยความบุกบั่น ขึ้นไป บนดอยอมก๋อย เจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะ เมื่อท่านจับผิดแล้วท่านปลุกปั่น ยุยง พูดจาไม่หยุด เหน็บแนมแดกดันดิฉัน และพูดให้ตนและพวกของตนเข้าใจดิฉันผิด ท่านจำได้ไหมคะ วันนี้ท่านไม่เขินเหรอคะ ที่ท่านมาชมดิฉัน ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ เขามีแต่ไม้ซีกนะคะ งัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีก ของงัดกาฝากค่ะ จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัวค่ะ แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะ อายุปูนนี้แล้ว ท่านคะ สรุปแล้วเนี่ย ท่านล่าล้านชื่อเนี่ยเพื่อจะไล่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยท่านล่าได้หรือยังคะ ถ้าท่านยังล่าไม่ได้นะคะ ท่านใส่ชื่อดิฉันล้านครั้งเลยค่ะ ไม่ได้ไล่ฝั่งตรงข้ามนะคะไล่ท่านออกจากประเทศนี้ค่ะ ดิฉันงงกับความแก่และไร้สาระของท่านมาก ฝากอีกเรื่องนะคะ ถ้าท่านคุณหมอสอสอสอบตกยืนคู่กับหมอปลา ดิฉันไหว้หมอปลาค่ะ อ๋อ ฝากอีกท่านหนึ่งนะคะ ฝากถึงพี่แขกคำผกานะคะ หนูชอบพี่มากเลยค่ะพี่ติดตามมาตลอดเลยค่ะ ดูทุกคลิปเลยค่ะพี่ หนูดูพี่ทุกคลิปเลยค่ะแต่ก็ทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงอย่างที่พูดไม่ได้สักที ถ้ามีคนแบบพี่สักสิบคนเนี่ย ก็ไม่เหงาหูดีนะคะ